ครับสวัสดีครับสำหรับ มาดู 3 แนวทางนะครับ ที่แก้ปัญหาวัวไม่กลับสัดนะครับวัวกลับสัดช้านะครับ ก็ฝากพี่น้องคนเลี้ยงวัวที่มีปัญหานี้นะครับ แนวที่ 1 ก็คือการจัดการความเครียดให้วัวนะครับ การจัดความเครียดก็คือ1นะครับปล่อยวัว เลี้ยงแบบนี้นะครับแทะเล็มนะครับ แล้วก็การ ประมาณนี้นะครับให้เขาลดความเครียดของเขานะครับตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้วัวกินหญ้า ปล่อยให้เขาแทะเล็มนะครับพอความเครียดของเขาก็จะหมดไปนะครับ วิ่งเล่นกินหญ้าต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางแรกที่ สามารถทำได้ทั้งตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็จะเป็นช่วงเย็นก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าแนะนำว่าให้ จัดการความเครียดก็คือปล่อยให้เขาออกมาจากคอกสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ แล้วก็มากินหญ้าแบบนี้นะครับ แนวทางที่ 2 ก็คือการจัดการโรงเรือนนะครับนะโรงเรือนก็คือถ้าโรงเรือน ก็คืออย่าให้เขาร้อนหรือว่า ร้อนอากาศอบอ้าวหรือ อากาศไม่ถ่ายเทนะครับ ก็จะทำให้มีผลเกี่ยวกับความหงุดหงิดอะไรต่างๆ ได้ แล้วก็ บางคอกหน้าฝนอย่างนี้นะครับคอกชื้นแฉะนะครับ เขาไม่ได้นอนเขาไม่ได้พักผ่อน นะครับร่างกายของเขาก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้คือแนวทางที่ 2 คือ แนวทางของการจัดการเรื่องคอกของเขานะครับนะคอกที่นี่ก็จะเป็นอากาศที่จะถ่ายเทนะครับนะแนวทางที่ 3 ก็คือ ดูแลในเรื่องของโปรแกรมการให้อาหารนะครับอย่าลืมว่าวัวที่ไม่กลับสัดวัวหลังคลอดเนี่ยเขาต้องการวิตามินและแร่ธาตุนะครับ ที่จะไป ช่วยกระตุ้นให้เขา การเป็นสัดให้เขากลับสัดนะครับนะวิตามินนะครับ PD3E หรือว่า วิตามินต่างๆนะครับ ที่จะช่วยให้เขาได้ กลับสัดเร็วขึ้นนะครับนะ ก็จะให้ทุกเช้าทุกเย็นนะครับในเฉพาะช่วงวัวที่หลัง เขามีลูกเนี่ยเขาจะขาดวิตามินและแร่ธาตุนะครับ ที่จะไปช่วย ลูกเขานะครับนะหรือช่วย ผลิตฮอร์โมนต่างๆ เพื่อกระตุ้นการกลับสัดนะครับ อันนี้ก็ให้เราใช้ทุกวันนะครับนะ รับรองว่า 2-3 เดือนเนี่ยวัวหลังคลอดก็สามารถที่จะผสมได้ก็จะเป็นนี่ก็คือแนวทางแก้ปัญหาวัวไม่กลับสัดนะครับ3แนวทางนะก็ฝากกดแชร์กดติดตาม สำหรับใครที่มีปัญหานี้ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับนะ เพราะว่าผมใช้แล้วได้ผลจริงนะครับ ส่วนวิตามินนะครับก็ของผมก็จะใช้วิตามินของมิกเซอร์คาวนะครับ นะก็ให้เป็นแนวทางสำหรับใครที่เลี้ยงวัวนะครับจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับวันนี้ก็ ฝากกดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ